สามหลัก
แต่ตัดเส้นนี้ออกก่อนแล้วก็เชือก
น้อยเขาบอกว่าสามหลักเราหลักกลาง
เราไขว้ไปไขว้มาไง
เราเส้นนี้มาสาน
ไขว้ไปไขว้มา
แล้วก็เอาเส้นกลางวางพาดกลาง
มีอีกอันไหมคะ
อย่างนั้นคือมอนสอนดีไง ลูกเนี้ย หลังเริ่มจำได้ใหม่ไม่ได้พอเริ่มจำได้แล้วเราก็เลิก
ทำ ลาย มันไว ทำเสร็จ
มันเร็วมาก
เท่ากับว่าเวลาเราจะทำทีเราต้องมาขึ้นใหม่ใช่ไหม
ขึ้นใหม่
เหมือนกับเสร็จแถวตัดก่อน
เสร็จแถวเราก็
แล้วก็มาพันแล้วก็มาขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่ รอบนึง ขั้นแรกเราขึ้นไปเราก็
ง่ายมันไม่ใช่ง่ายคือ
แกทำไม่ถูก
มันเดินทางเร็ว
ผิดก็จะมารู้ถูกก็คือว่า
ถ้าจะป้ายแบบนี้ต้องป้ายแค่สองเส้น
มันต้องเอาเส้นริมข้างนี้ไปที่ไปฝั่งนู้นที่ไม่ได้เอาเส้นริมเอาริมข้างนี้ไปไว้ตรงกลางตรงริมตรงนี้มันก็เลย
ได้
เร็ว
สั่งออเดอร์มานี่
ลาย
น้ำวันเรียน
เอ๊ะเดี๋ยววันนี้ก็สอนได้นะขนาดแบบเนี้ย
ได้แค่ลายเดียว
ลาย
แต่เข้าใจสลับ
อันนี้ลายนี้ที่แจกเหรอ ลายนั้นจับก็ไม่ได้บอก
วางต้องให้มันนั่ง หลงสลับ
ปกติวันอยู่แล้วนะ
หลัง
สี
ขึ้นตัวได้ขึ้นข้างได้แต่เรามันหลงไปหลังไม่ออก
ตรงต่อมันไม่ตรง
อันนี้ลายปะโต้อะ
ลายปะโต้
ลายปะโต้ลายหัด ชอบให้มันเรียงไงแบบ
แจ้งครับ
แต่ยังไม่เรียงเอียง
ที่นี่กลุ่มอาชีพนะคะ การฝีมือนะคะเนี่ยฝีมือนะคะ ทุกคนวันนี้ happy มากๆเลยค่ะ ทุกคนทำเสร็จหมดแล้วสวยทุกคน แล้วก็ท่านใดสนใจสั่งได้นะคะ handmade ล้วนๆค่ะ สวยไหมคะท่านผู้ชม
สวยค่ะ
เริ่มทำตั้งแต่ไหนคะ
ชูหน่อยนะคะ ชูหน่อยเจ๊อา
อันนี้ค่ะ เกือบแล้วนะคะ
เกือบแล้ว
อันนี้คือฝากล่องกระดาษทิชชู่ค่ะ อันนี้คือตัวนะคะ
เอาใครจะโชว์อีก
อันนี้คือตะกร้านะคะ
สั่งได้ค่ะใบละ200
นี่ก็คือตะกร้าค่ะเราจะทำปากค่ะ
ชูชูชู
ชูขึ้นด้วยนะคะ
นี่ก็คือกระเป๋านะคะ
วิตะกร้าค่ะ
สั่งได้นะคะ นี่กำลังหัด กำลังหัดทำกำลังหัดทำ คุณครูตั้งหลักใหม่ หลักมันเล็ก
แต่ละเอียดนะอย่างเงี้ยเนาะ
จะเอาทุกสีอ่ะ
ละเอียดมาก
เราจะเอาทุกสีที่มี
ไม่ถ้าหลักเนี้ยเล็กๆอะเนาะ